Merry Christmas ค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงช่วงเวลาดีๆ ที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ กับเทศกาลคริสต์มาสในปีนี้ค่ะ มีของขวัญพิเศษดีๆ มอบแด่คนที่คุณรักกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีแวะมาเลือกชมรถสวยคู่ใจตอบแทนคนที่คุณรักกันสักคันที่เบนซ์เคนนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับแคมเปญพิเศษส่งท้ายปีที่ดีที่สุดของเรานะคะ กับ BENZ NK Amazing Sale 2021 นะคะ ยกทัพขบวนเบนซ์รถใหม่รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า 200 คันมาให้เลือกอย่างจุใจพร้อมส่วนลดจัดหนักจัดเต็มสูงสุดถึง 300,000 บาท แคมเปญพิเศษดีๆ ส่งท้ายปีแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ สามารถเข้าไปรับชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเรานะคะ ได้ที่ www.benznk.com ค่ะ มีรถสวยๆให้ท่านเลือกกว่า 200 คันกันเลยนะคะ รีบเข้าไปเลยนะ และรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่า feeling festive สุดๆ ไปเลยค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับสีแดงนะคะ กับ SUV ไซส์เล็กขับคล่องตัวนะคะ GLA 250 AMG นะคะ คันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามาพร้อมกับสีแดงสุดหรูแล้วก็หายากสุดๆ เลยนะคะ เป็นรถปี 2017 เลขไมล์เพียง 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมความสวยของรถกันเลยดีกว่าค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ GLA 250 AMG นะคะ มาในสีแดง Jupiter Red นะคะ ต้องบอกว่าสีนี้นะคะ ขับไปไหนบนท้องถนนเนี่ย โดดเด่นไม่เป็นรองใครแน่ ๆ นะคะ รอบคันค่ะก็มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Body Styling นะคะสำหรับไฟหน้าของคันนี้นะคะ ได้ไฟหน้าแบบ Bi-Xenon มานะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คันนี้เนี่ยเสริมหล่อมาแล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบ GT นะคะ และก็ยังมาพร้อมกับตราสัญลักษณ์แบบดาวกระจกนะคะทำให้คันนี้นะคะดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะพอเพิ่มกระจังหน้าในส่วน GT เข้าไปนะคะ และด้านข้างค่ะก็ยังมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG ที่เป็นลายไฟสโป๊ขนาดถึง 19 นิ้วเลยนะคะ ลายนี้นะคะเข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนก็ยังมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อีกด้วยนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีกล้องมองหลังอีกด้วยค่ะสำหรับด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะแล้วก็ที่เก็บสัมภาระค่ะอย่างกว้างขวางเลยนะคะ สามารถจุของได้อย่างเยอะเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะเก็บสัมภาระยาวๆนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยก็ยังสามารถพับลงได้อีกด้วยนะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ ตอบโจทย์แล้วก็อเนกประสงค์สุดๆไปเลยค่ะสำหรับใครที่มองหา SUV สวยๆนะคะ สีแดงสปอร์ตเร้าใจแบบนี้เนี่ยให้รีบสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ได้เลยนะคะ ภายในนะคะก็มาพร้อมกับเบาะหนัง Dinamica Microfiber นะคะ ที่เป็นทรงสปอร์ตค่ะตรงกลางเนี่ยเป็น Alcantara คล้ายๆหนังกลับนะคะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะเราต้องบอกว่าหน้าจอนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นหน้าจอแบบรุ่น Facelift แล้วนะคะ ซึ่งรองรับ Apple CarPlay นะคะ ใครที่ชอบดู Google Map เป็นประจำนะคะ เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แล้วเนี่ยสามารถดูผ่านหน้าจอหลักได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมี Ambient Light เข้ามาอีกด้วยนะคะ ถึง 12 สีเลยค่ะสำหรับโหมดการขับขี่ของรถคันนี้นะคะ ก็สามารถปรับไปถึง 4 โหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ ที่เดินด้วยด้ายสีแดง แล้วก็ปุ่ม multifunction อีกด้วยค่ะ ในส่วนของอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะคะ ก็เป็นแบบ Two Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็ยังเป็นเบาะแบบเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ เป็นทรงสปอร์ตนะคะ ที่เดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ ดูสปอร์ตสุดๆไปเลยค่ะ คันนี้นะคะ ก็ยังมีที่พักแขนมาให้แบบนี้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วแบบนี้อีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ ตอบโจทย์อเนกประสงค์สุดๆนะคะ จะใช้งานคนเดียวก็ได้นะ หรือว่าจะใช้งานกันเป็นครอบครัวก็ได้นะคะสำหรับสมรรถนะของคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะคะ ขนาดถึง 2,000 ซีซีนะคะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 211 แรงม้าเลยนะคะ top speed เนี่ยทำได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 13-14 โลลิตรนะคะ ต้องบอกว่าขับสนุกสุดๆนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับแอร์ด้านหลังอีกด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรถปี 2017 นะคะ ที่ออปชันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษสุดๆนะคะ ที่BENZ NK ตั้งไว้ตอนนี้ค่ะ อยู่ที่ 1,490,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังมองหา SUV สุดหรูไปเที่ยวในช่วงนี้นะคะ คันนี้เนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ มาพร้อมกับสีหายากอีกด้วยนะคะ อย่าคิดนานนะคะ ให้รีบเข้ามาที่ BENZ NK เลยค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้ลูกไม้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ